ทุกข์จะคลายกลายเป็นสุขพลันเกษตรกรเรานั้น จงมาหาเฮ
สนับสนุนโดยบริษัทแม็กเวิลด์ทัวร์จำกัด พีพีพลัสแมนชั่น
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดสายหน้าไมค์นะพี่ป๋องแล้วก็ตอบปัญหาในเรื่องต่างๆ
ครับ
ที่คุณผู้ชมเรียนถามมานะคะ
ครับ
แหมแต่คำถามนี้รู้สึกว่าวันนี้ท่านดรเราติดภารกิจ
น่าจะไม่ติดภารกิจนะครับนะฮะ
นะคะแต่ว่าถามมาแล้วเราก็อยากอ่านให้ฟังหน่อยละกัน
อ่ะให้น้องพิมพ์เป็นฝ่ายกฎหมายแทนนะ
นะคะก็แนะนำนี้คุณก้อยจากบุรีรัมย์นะคะพี่ป๋องเขาถามมาบอกว่าค้ำประกันบ้านให้ญาติ
<laughs> นะครับ ครับ อ่าฮะ
ราคาบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ1,200,000 บาท
ครับ
นะคะญาติเขาขาดส่งปรากฏว่าธนาคารเนี่ยยึดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็เอาไปประกาศขายทอดตลาดค่ะ
ขายทอดตลาดครับ
ช่วงระหว่างที่ประกาศขายเนี่ยก็มีจดหมายมาถึงคุณก้อยเนี่ยแหละบอกว่าให้คุณก้อยเนี่ยชำระหนี้แทนญาติเนื่องจากว่าเป็นผู้ค้ำประกัน
ครับ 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 มันผู้ค้ำครับ
นะคะ คุณก้อยก็ไปขึ้นศาลดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะธนาคารก็บอกว่า
ครับ
จะยึดทรัพย์คุณก้อยเพราะว่าไม่ชำระเงิน
ครับครับ
แน่นอนเพราะว่าการที่เราค้ำประกันคนอื่นเนี่ย
เป็นผู้ค้ำ ใช่ครับ
นะคะจำเป็นที่คือเหมือนเป็นหนี้ร่วม
อือฮึเป็นไงครับ เป็นหนี้ร่วม
ในเมื่อถ้าพี่ป๋องกับน้องเนี่ยน้องพิมพ์ไปค้ำให้พี่ป๋องพี่ป๋องไม่จ่าย
ครับ ครับ
น้องพิมพ์ก็ต้องจ่ายตาม
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะถ้าไม่จ่ายเขาก็จะมีทรัพย์น้องพิมพ์ได้
ครับ อือฮึ
ตรงนี้ถูกต้องอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายว่าอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้
ครับ ครับ
บ้านเนี่ยเขาเอาไปขายทอดตลาดได้ราคามากกว่านะ
เขาขายได้แล้ว
ขายได้แล้วพี่ป๋อง
อ่าฮะครับ
ได้มูลค่า1,500,000 บาท
1,500,000จากทุนเดิม
ทุนเดิมบ้านเนี่ย 1.2 ล้าน
1.2
นะคะแต่ปรากฏว่าตอนนี้
ล้าน ปัญหาคือ
ปัญหาคือทางธนาคารเนี่ยมีจดหมายถึงคุณก้อยอีก
ครับ
บอกว่าให้คุณก้อยไปชำระส่วนที่ขาดหายไปอีก600,000
ครับ
บาท
ครับ
คุณก้อยเลยสงสัยเอ้า
ก็ขายได้มากกว่า
ขายได้มากกว่าแล้วทำไม
มูลค่าหนี้
ถึงจะต้องโดนอีก
ครับ
นะอันนี้น่าเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง
ครับ อันนี้สันนิษฐาน
สันนิษฐานว่าคุณก้อยต้องไปเช็คกับทางธนาคารก่อนนะคะแนะนำแบบนี้แล้วจะได้โทรมาให้ข้อมูลเราเพิ่มเติม
ครับ ใช่ครับ
นะคะไปเช็คว่าค่าใช้จ่ายอีก600,000 บาทเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในรายละเอียด
แล้ว
นะคะเป็นค่าดอกเบี้ยหรือเปล่าเป็นค่าติดตามทวงหนี้หรือเปล่า
ใช่
นะคะซึ่งถ้ามันไม่
ครับ
cover ตรงนี้เขาสามารถจะมาเรียกที่คุณก้อยเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะคะ
ครับ คือสงสัยอยู่ว่า
ค่ะ
ละ300,000มันหายไปไหน
เงิน300,000หายไปไหนใช่ไหมอาจจะไม่เพียงพอไง
ครับ ก็เท่ากับว่าฟ้องอีก600,000บวกอีก 300,000ที่หายไปเป็น 900,000
ซึ่ง ฟ้องเพิ่ม ค่ะ 900,000 นั่นแหละดูมันจะ
มันจะเท่ากับมูลค่าของ
บ้าแล้ว
ที่ค้ำประกันแล้วนะผมมองดูแล้วว่ามันก็ไม่น่าจะถูกต้องนะ
ดูซิว่าค่าติดตามเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงคุณก้อยต้องไปขอดูรายละเอียดเขา
ต้องขอดูแลอีกเขา
นะคะไม่ใช่ว่ามานิ่งเฉยเอ้ยตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของค่าติดตาม
นะครับ ใช่ ครับ
ค่าทนายค่าฟ้องร้องทุกอย่างถ้าเราแพ้เนี่ยเขาจะให้ผลักมาเป็นภาระของทางฝั่งคุณก้อยหมดเลย
ถ้าอย่างเงี้ยเราไป
ค่ะ
ขอ ลดหย่อนได้ไหมว่าเราไม่มีรายได้เพราะว่าเงินขนาดนี้เขาเรียกว่าสมัยก่อนนี่อะไรอ่ะไอ้ที่ล้มบนฟูกกันอ่ะไอ้พวกบริษัทใหญ่นะเขาเรียก
จริงๆสามารถ เยอะนะ ค่ะ
haircut haircut ใช่ไหมภาษาธนาคาร
แหกคัดกัน นะ ค่ะ
ก็คือตัดดอกเบี้ยตัดค่าติดตามทนายอะไรต่างๆเหล่านี้
ตัดไปเลย ทุกอย่าง ตรงนี้มันเยอะนะเนี่ย
ออก ถ้ารวมแล้วจะ900,000ผมว่ามันเอาเปรียบกันมากไปหน่อยมั้ง
นั่นน่ะสิคุณก้อยก็เรียกว่าต้องไปเช็คก่อนเช็คข้อมูลให้เรานิดนึงก่อนว่าเขาเป็นค่าใช้จ่ายอะไรจริงๆมันต่อรองกันได้พูดคุยกันได้เพราะว่ามูลหนี้ทั้งหมดเนี่ยมันถูก
นะ เช็คก่อนดีกว่านะครับ ต่อรองได้ฮะ ใช
ชำระไปแล้วตอนที่ขายนะคะแหมก็น่าเป็นห่วงนะนี่ต้องเตือนนะพี่ป๋องเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยเราไปค้ำประกันคนอื่นเนี่ยแหมเป็นหนี้เท่าที่เราเซ็นค้ำเลยนะ
่ใช่ครับนะก็ ครับไปค้ำประกันใครเนี่ยนะ ครับ ใช่ครับ
เขาบอกถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปค้ำ
ครับ
นะคะอาจารย์เตือนอยู่เรื่อยเลย
ครับอย่าไปค้ำนะครับ
จะค้ำอะไรทีนี่ก็นะ
ก็เตือนก็ฝากกันไว้ถ้ายังไม่เข้าใจนะคุณก้อยบุรีรัมย์นะครับ
ฝากกันไว้ ค่ะ
วันเสาร์ที่นี้ท่านอาจจะอยู่ที่บ้าน
ไปหาเลย
ไปหาท่านที่บ้านที่นางรอง
นะคะ
ที่ถนนหักครับไปถาม
คนรู้จักทั้งนั้น
บ้านท่านรู้จักหมดทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เลยครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นคำถามในเรื่องของกฎหมายมาตอบกันพี่ป๋องในเรื่องของภาคการเกษตรของเราเนี่ยนะคะมีคำถามว่าเขาบอกว่าทำนาแบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยเพื่อยกระดับราคาข้าวหอมมะลิเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เขาต้องทำยังไงพี่ป๋องพอมี
ทำนาแบบอินทรีย์เพื่อยกระดับข้าวหอมมะลิที่จริงเขาก็มีการทำนะ
ยังไงเนี่ย มีการอ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่แถว สุรินทร์เขาก็มีสหกรณ์ที่ทำอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อมีสหกรณ์ที่ทำอยู่แล้ว
มีสหกรณ์สุรินทร์ที่ทำอยู่นะครับนะฮะเขารวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับในรูปของสหกรณ์ทำเป็นอินทรีย์
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่อำเภอลำปลายมาศนี่ก็
อืม
จะเป็นของบริษัท CP เขาไปส่งเสริม
อ๋อค่ะค่ะ
ทำเป็นกลุ่มผลิตข้าวหอมอินทรีย์
เป็น ค่ะ
ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับนะฮะเพื่อที่จะเอามาแปรรูปเป็นข้าวสาร
ค่ะ ค่ะ
ขายนะครับอันนี้เขาก็มีเหมือนกันนะครับนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
อืม
บางทีนะครับนะฮะบางที ต้องเรียกว่า มันจะเป็นอินทรีย์ในระดับไหนอินทรีย์เนี่ยก็มีเยอะอีกนะอินทรีย์เนี่ยแบบถ้าเอาไปว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกันว่าอินทรีย์ก็คือ
แต่
การที่ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้อะไรเลย
ก็คือเป็นปุ๋ย อ๋อไม่มีปุ๋ยด้วย
ไม่มีถูกต้องครับปุ๋ยก็คือเป็นเคมี
ปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ อ๋อปุ๋ยนี่คือเคมีทั้งหมดเอาแล้วปุ๋ยอินทรีย์คำว่าปุ๋ยอินทรีย์
คือเคมีหมด ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือคุณก็ต้องใส่พวกอะไรอ่ะพวกขี้วัวขี้ควายอะไรต่างๆเหล่านี้ไป
ค่ะ
นะฮะขี้หมูหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มี
ต้องอย่างนั้นอย่างเดียวเลย
ต้องอย่างนั้นก็หมายถึงว่าเริ่มตั้งแต่แรกนะฮะในหลายๆพื้นที่เนี่ยที่เขาใช้ก็คือก่อนที่เขาจะ
ค่ะ
ตีก่อนที่เขาจะปลูกเนี่ยนะครับทำเทือกทำอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ ใช้ขี้ปุ๋ยว่าขี้หมู
ขี้หมู
ใช้ขี้หมูนะครับขี้หมู
ค่ะ ใช้แต่ละอย่างนี่ของหอมทั้งนั้นเลย
หมักแล้วหว่านให้ทั่ว
ค่ะ
นะฮะหว่านทั่วแล้วหมักไว้นะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้ไอ้พวก ขี้หมูขี้วัวขี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับตัวหนึ่งที่มันจะได้มาก็คือ ไนโตรเจน
อ๋อ
ไนโตรเจนก็คือยูเรียนี่เอง
มองก็กลายกับว่าเป็น เคมี
ครับ มัน
หรือเปล่าหรือว่าเป็นยูเรียที่มาจาก
คือมันเป็นธาตุที่มาจากธรรมชาติ
มัน อ๋อเป็นธาตุจากธรรมชาติ
คือธาตุไนโตรเจนที่มาจากธรรมชาติไม่ใช่ธาตุไนโตรเจนที่มาจาก
ไม่ใช่ธาตุที่แบบเรามาใส่
ที่มาจาก
เขาเรียกว่าเคมีที่มาใส่เติมให้ได้ไนโตรเจนไม่เหมือนกัน
เคมี ใช่ให้ได้ไนโตรเจนไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะพี่ป๋องค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยนะครับนี่คือการทำครั้งแรกนะฮะแล้วครั้งต่อไปในเรื่องของการปลูกเนี่ยท่านจะปลูกแบบไหนอ่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย
เขาปลูกกันยังไงคะ
ก็เขาก็จะเว้นกันในเรื่องของการทำนาหวานเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเว้นเพราะว่าอย่างนาหวานเนี่ยปัญหามันเยอะ
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของข้าววัชพืชปัญหาเรื่องของ
อ๋อ ค่ะ
พวกโรคแมลงต่างๆที่มันเยอะแยะมากมาย
โรคเยอะวัชพืชเยอะอะไรก็เยอะเพราะว่าเวลาเราหว่านอย่างที่พี่ป๋องบอกว่ามันจะติดกันมันคัดไม่ได้มันก็จะเป็นปื้ดปื้ดปื้ดกันไปหมดเลย
นะครับ เราคัดไม่ได้ เราคัดไม่ได้ ใช่ใช่นะครับนะ
คือได้อะไรมาก็ต้องรับในผลลัพธ์ตรงนั้น
ก็ต้องไปแก้ปัญหาปลายเหตุเอา
ค่ะ
นะแก้ปัญหาปลายเหตุนะฮะเขาถึงต้องมีวิธีการทำนาแบบเหมือนที่ผมบอกอะโยนกล้าไหม
ค่ะ อ๋อโยนก้าอย่างนี้ใช่ไหม
การโยนกล้านี้มันก็หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะช่วยลดในเรื่องของการใช้เขาเรียกว่ายาคุม
ค่ะ
ยาคุมหญ้า
อยากคุมยาก็ไม่ต้องใช้
ยาคุมหญ้าที
ค่ะตัดออกไปเลย
่จะตัดเลยเพราะไม่มีวัชพืชแน่นอน
ค่ะ ชัวร์แน่นอน
นะฮะ ไม่มีวัชพืชแน่นอนนะฮะ
ไม่มี <laughs> ค่ะ
สอง การปลูกการโยนกล้าหรือการปลูกนาดำเนี่ย
ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกแหละครับมันมีช่องว่างมันมีพื้นที่
มันกระจัดกระจายอ่า
มันมีมันอยู่ห่างกัน
ค่ะ
พอมันโตมาเนี่ยมันไม่เบียดกันแสงแดดส่องถึง นะแสงแดดส่องถึง
นะหนึ่งวัชพืชไม่มี โรคก็จะไม่ค่อยมี
โรคไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าแสงแดดมันส่องถึงโคนข้าวเลย
เออ แสงมาถึงแล้ว ค่ะ
แมลงก็ไม่ระบาดเพราะว่ามัน
ผมไม่มีที่ซุก <laughs> ไม่มีซ่อนตัว
ไม่มีที่ซุกหัวอยู่
<laughs> เออไม่มีที่มาซ่อนตัว
มันไม่มีที่ซ่อนตัวมันไม่มีที่จะไปกิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าแมลงมันก็กลัวแดดเหมือนกัน
มันก็ร้อนเป็นน่ะเออมันต้องอยู่ตามใต้ใบอ่ะ
มันก็กลัวร้อนเหมือนกันเพราะ มันคงไม่มีไอสารอะไรนะโลชั่น
ค่ะ
PF 60 หรืออะไรเนี่ย
ไม่มีตัวเคลือบ
UV อะไรมันไม่มี
<laughs> เออมันใช้ไม่เป็นนะ
นะครับ มันใช้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ลดไปเยอะนะเห็นไหมน้องพิมพ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่โอ้โหเห็นภาพเลย
แล้วลดในเรื่องของถ้านาโยนกล้าเนี่ยอย่าง
ค่ะ
ที่เราเคยคุยกันนะครับ
ที่เราบอกว่าจะเป็นอาชีพใหม่นะ
4-5 กิโลต่อไร่เองใช้เมล็ดพันธุ์
ประหยัดมากนะต้นทุนมันน้อยอ่ะต้นทุนมันน้อยมาก
มันลดลงมาเยอะนะครับเอาคิดว่าต้นทุนของ
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พันธุ์ข้าวเนี่ยจากกรมการข้าวเนี่ยนะครับ กิโลหนึ่งอยู่มา27 บาท
ค่ะ อ๋อ 27 บาท
27 บาทเนี่ยนะครับนะถ้าท่านใช้อยู่เป็นนาหวานเนี่ยนะครับนะท่านจะอาจจะใช้อยู่30 กิโล
โอ้ใช้เยอะนะ
30 กิโล
ค่ะแต่ถ้า
คูณ 2 เข้าไป600 กว่าบาทนะครับ
ก็ถือว่าต้นทุน600 กว่าบาทอ่ะแต่ถ้าเป็น
600 กว่าบาท ครับถ้าเป็นนาดำลดมาครึ่งหนึ่งก็อาจจะเหลือ
300
300ถ้าเป็นนาโยน
ถ้าดำ 300
ลดลงไปอีกครึ่งครึ่ง
150
<laughs> ประมาณนั้น
ใช้ต้นทุนแค่150 บาทได้ทั้งนาเหมือนกัน
ได้ทั้งไร่เหมือนกัน
คือไร่เดียวกันเนี่ยคือ โอ้โหลดต้นทุนไปเยอะเอาที่เหลือนี่ไปเขาเรียกว่าไปให้อาหารด้านอื่นแทนดีกว่า
เห็นไหมครับ โอ้ที่เหลือนี่ เรา ไปสามารถที่จะไปซื้อ
ตัวบำรุงแทน
ตัวบำรุงแทนนะครับในเรื่องของฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆนะฮะ
นะคะไม่ต้องไปเสียต้นทุนตรงนี้ ค่ะพี่ป๋อง
พ่นทับไปเพราะว่าเรื่องของโรคและแมลงไม่รบกวนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าถ้าเป็นอินทรีย์เองนะครับท่านก็สามารถที่จะดูแลได้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์สมุนไพร
ค่ะ
นะฮะสมุนไพรต่างๆพวกบอระเพ็ดเอยสะเดาอะไรต่างๆน้ำส้มควันไม้เอยอะไรเอยต่าง
เดี๋ยวนะพวกนี้มันสำหรับคนไม่ใช่เหรอพี่ป๋องพืชด้วยเหรอ
ๆพืชใช้ได้ครับ
อ๋อพืชก็ใช้สมุนไพรเหรอคะ
เพราะ สมุนไพรพวกนี้เนี่ยมันเวลาเราเอามาทำเนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
มันจะมีกรดพวกกรดแลคติกออกมา
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะพวกกรดพวกนี้แหละครับมันจะมีหน้าที่ในการไล่แมลงคือแมลงมันไม่ชอบกลิ่นนี้ว่างั้นเถอะ
ค่ะ อ๋อไม่ชอบกินพวกอย่างนี้อย่างพวกกลิ่นแรงๆกลิ่นเหม็นๆอย่างเงี้ย
กิน เหมือนกับกลิ่นน้ำส้มสายชูเห็นป่ะ
ค่ะโอ้นะ
ที่มันแรงๆฉุนๆน่ะถามว่าเราชอบไหมเราก็ไม่อยากจะ
เราก็ไม่อยากนะเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงไม่กินน้ำส้มสายชูนะ
นะอันนี้ก็เป็นกรดเหมือนกันนะฮะไอ้
ค่ะ
พวกสมุนไพรพวกนี้
ค่ะ
มันก็จะสร้างสารพวกนี้ออกมา
อ๋อก็คือเราไปใช้กับพืชของเราได้ไล่แมลงได้
นะครับ ใช้ไล่แมลงได้ไล่อะไรได้
เหมือนตะไคร้อย่างเงี้ยแมลงก็หนี
นะครับ นะครับนะแล้วก็ท่านก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพซะนะอย่างของเม็กซิโกเองก็มีใส่ปิ้งนั่นไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อนะเออใช่ของเม็กซิโกเขาก็มีอยู่แล้ว
เป็นปุ๋ยชีวภาพครับใส่ปิ้งฉีดได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ฉีด ตั้งแต่ต้นได้เลย
ค่ะ
มันอยู่ในชุดเขียวใบหยกของเม็กซิโกอยู่แล้วในเรื่องของข้าว
ในเรื่องของข้าวอ๋อค่ะค่ะ
นะอยู่ในสูตรของเม็กซิโกในเรื่องของทุกพืชตัวใส่ปิ้งเองเพราะว่าคุณประโยชน์เขามีเยอะแยะมากมายเรื่องของการทำอินทรีย์
ค่ะ นะคะ อย่างที่อาจารย์โสพลบอกว่าแหมที่ข้าวท่านได้ดิบได้ดีมาเนี่ยเพราะว่าใส่ปิ๊งเป็นส่วนหนึ่งแต่ก่อนถามเอ๊ะท่านใส่ปุ๋ยอะไรไม่รู้ว่าใส่ปิ๊งมาก่อนน้องพิมพ์ก็งงอาจารย์ใส่ปิ๊งคืออะไรคะใช้กับคนได้ไหมอยากใส่ปิ๊งด้วยเหมือนกันอาจารย์บอกไม่ใช่เอาไปฉีดในนาข้าว
ครับ ท่าน ครับ ครับ นะครับ นะครับ ฉีดในนาข้าวก็ใช้ได้
นะคะ ค่ะ
ในมันสำปะหลังก็ใช้ได้
ค่ะ
อ้อยก็ได้
ทุกอย่างเลยจริงๆแล้ว
ทุกอย่างครับเพราะว่าตัว
ยกเว้นคน
ยกเว้นคน <laughs> นะตัวใส่ปิ้งเองเนี่ยมันเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ทั้งดินทั้งพืชทั้งนั้นนะครับ
คือเรียกว่าฉีดไปเนี่ยได้แต่คุณประโยชน์
ได้แต่คุณประโยชน์ครับ
ไม่มีโทษ
ในต้นยางพารานี่นะครับนะฮะผมแนะนำเลยนะครับท่านผู้ฟังท่านพี่น้อง ที่รับชมอยู่ที่ปลูกยางอยู่
ค่ะ ค่ะ
ช่วงยางผลัดใบช่วงนี้นะฮะเริ่มที่จะผลัดใบนะครับช่วง
ช่วงนี้ช่วงผัดใบ ค่ะ
เข้าแล้งเนี่ยยางเริ่มผลัดใบแล้วนะครับ
ค่ะ
การผลัดใบของเขามันก็เหมือนเป็นการที่จะ พักตัวเอง
ค่ะ
เพื่อที่จะปรับสภาพตัวเอง นะครับเพื่อที่จะรองรับในการเปิดหน้ากรีดยางในฤดูต่อไป
คือเป็นช่วงพักช่วงฟื้นฟูช่วงดูแลสุขภาพ
ใช่ ใช่เพราะทีนี้ไอ้ลักษณะของการกรีดยางเนี่ยเราต้องเอามีดไปกรีดต้นเขาใช่ไหม
นะคะ ใช่ แหมมันดูทำร้ายเหมือนเอามีดกรีดตัวเองอ่ะ
ไปกรีดต้นเขาเนี่ยเห็นไหม เหมือนมีดกรีดตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่เพื่อให้เลือดออก
มันก็จะมีแผลมีอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมีแผลอะไรต่างๆเนี่ยกว่าแผลมันจะสนิทกันกว่าเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ย
คือมันจะคืนกลับมาเป็นเนื้อเยื่อเดิมของเขาเนี่ย
ดีๆเนี่ยเนื้อเยื่อออกมาดีๆเนี่ยมันใช้เวลาแล้วถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้คือ
ใช้เวลาไหมคะ ค่ะ
โดนแรงมั่งแดดร้อนไหมช่วงนี้ร้อน
ไป โอ้ร้อนมันก็กินเข้าไปโดน
ลมแรงไหมลมแรงนะ
โอ้
พวกต่างๆเนี่ยมันไปดึงความชื้นออกจากหน้ากรีดยางหมด
คือหน้ายางที่เรากรีดเอาไว้เนี่ยมันแค่เป็นรอยแค่นั้นเนี่ยมันสามารถที่จะถูกสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปกระทบแล้วก็มีผลเสียได้เลย
ใช่ ใช่ มีผลเสียต่อท่อน้ำท่ออาหารต่อท่อน้ำยาง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ ถ้าเรารอให้มันสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้เนื้อเยื่อเก่ามันยังอยู่
มันจะช้าแน่เลย ค่ะ
นะครับมันก็จะกลายเป็นเนื้อเยื่อมันจะไม่เรียบมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำครับ
อ๋อมันก็เหมือนแผลเป็นคนเราถ้าเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นนูนเป็นอะไรอย่างงี้ค่ะ
เป็นแผลเป็น เป็นตะปุ่มตะป่ำทีนี้พอเวลาเราจะไปกรีดใหม่เนี่ยมันลำบากมันไม่ได้
อ๋อจะไปซ้ำรอยเดิมมันยากอย่างนั้นใช่ไหมคะ
มันจะเปิดกรีดหน้าเดิมเนี่ยมันลำบากแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวใส่ปิ้งเองเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่มันจะเข้าไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าไปล้าง
เหมือนเป็นสมานเลยมะ
ไอ้แผลเก่าอะ
ค่ะค่ะอ๋อ
นะฮะ
เหมือนไปดีท็อกมะอารมณ์ประมาณนั้นเลยไปล้างเคลียร์ให้
มันเหมื อนกับเรามีขี้ไคลเนี่ยแหละเหมือนกับมันไปชำระล้างไอ้พวกเซลล์ต่างๆที่มันเสียหายไปเนี่ยออกไปก่อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เอาออกไป
แล้วก็มันก็จะไปช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทน
โอ้อย่างนี้ดีเหมือนกันนะค่ะค่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อแล้วกันกับพี่ป๋องช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆที่พี่ป๋องจะนำมาฝากค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
มันก็จะเรียบขึ้นนะฮะนะ ครับ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม